Hey, we meet again. This is our second time, huh? The skies of Prontera are still as bright as ever, and so are you. Even in a crowd of thousands, I always spot you right away. Just like you never left. Maybe that's 'cause you're always in my dreams. All those times we had, they're the best memories I carry with me. So I've always believed that every time we got separated, it was just some little test from fate. The bells of the Moonlight Cat Jingle! We're back here again. Angeline spinning round and round. Like it was meant to be.
Seriously? Goblins think they can take on an orc hero?
We fought side by side. We went on adventures together.
Look at that! It's the Iridikron on its body!
Strauss? He's still alive!
This was our promise.
Great Mistress, we beseech your guidance once more.
Leave my territory!
Thanatos, does anyone still remember you?
I'm leaving Amir's heart in your hands.
Guard this eternal love with the falling stars as our witness.
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel SayRays นะครับ วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ในโลกของ Ragnarok M 2.0 กันนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ปล่อย teaser ออกมาค่อนข้างถี่ช่วงนี้นะครับ ก็คาดการณ์ว่าอีกสักประมาณ 3-6 เดือนนะครับ น่าจะได้เล่น closed beta กันแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเปิดจริงๆเนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็น 6-9 เดือนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่รู้นะครับว่าเขาจะเปิดมาเป็นเซิร์ฟ SEA หรือว่าเปิดเป็นเซิร์ฟ global นะครับ ทีนี้เราพูดถึงข้อมูลเกมกันนะครับ จากตอนนี้ที่เราดูกันอยู่นะครับ มันเป็นปาร์ตี้แบบ 5 คนนะครับ แต่เท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยคือมันสามารถปาร์ตี้ได้ 6 คนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราดูตัวละครที่เป็นพระกันอยู่นะครับ ซึ่งเขาก็โชว์ gameplay มาในช่วงที่เรากำลังตี MVP นะครับ แต่อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นการตี MVP ใน dungeon นะครับ ทีนี้ข้อมูลของเกมนะครับ เกม ROM 2.0 เนี่ยเป็น เกมแนว Open World นะครับ ถ้าทุกคนนึกภาพไม่ออกก็ให้นึกภาพของ Genshin Impact นะครับ กับเกมนี้ ซึ่งก็มีความคล้ายคลึงกันอยู่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากเห็นมากกว่านี้ก็คือเรื่องของแฟชั่นเนาะ คือ ROM เนี่ยมันมีจุดโดดเด่นที่ต่างเกมอื่นก็คือเรื่องของแฟชั่น ดังนั้นเดี๋ยวเราต้องมารอดูตอนแฟชั่นอีกทีนึงนะครับว่าชุดของ เกมนี้ costume เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ข้อมูลของเกมนี้ครับเกมนี้ทำโดยบริษัท Big Cat นะครับ Studio ซึ่งเป็นค่ายเดียวกันกับROM นะครับ แล้วก็ Ragnarok Eternal Love นะครับ ซึ่งถ้าใครแบบเป็นแฟนของ2ค่ายนี้ก็เป็นแฟนของค่ายนี้ก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่าเกมเขาคุณภาพดีแค่ไหนนะครับ ดังนั้นแบบใครที่รออยู่นะครับ ก็อยากให้ลองมาดูแล้วก็ตัดสินใจดูนะครับ ซึ่งปีนี้นะครับ ก็ปีหน้าแล้วกันผมคิดว่าปีหน้าเป็นช่วงที่แบบน่าจะมี Ragnarok หลายๆภาคเข้ามานะครับเดี๋ยวเราลองดู gameplay ของเกมนี้กันหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับเมื่อกี้เราดู Angeling เนาะตัวนี้แบบมาลงดันเอ็ดการ์นะครับ กับเพื่อน 5 คนนะครับ ผมว่าก็ น่าสนใจนะครับจากที่ผมดูตัวอย่างหลายๆอย่างนะผมว่าน่าสนใจนะครับเนี่ยเป็นพระมาใครเป็นแท้งเอาแท้งวิ่งเข้าไป hunter ยิง buff แม็ก buff อะไรเนี่ยกอเรีย อิมพูฟแล้วก็ยืนฮิววีก็ไล่ไปไนเข้าไปชนนะครับ โหเหี้ยแต่ผมคิดว่านะ คืออันนี้ยังอยู่ในเกมมือถืออยู่นะ <laughs> คุณก็เตรียมนะครับ เตรียม โอ้โห skill มันขนาดนั้นเลยเหรอวะเราจะหลบยังไงวะเนี่ย โอ้คุณพระเฮ้ยฮิวหน่อยพ่อนายจะตายแล้ว นายกูจะมองแล้ว นายเดินบอกเฮ้ยขอเบรกแป๊บนึงขอเบรกแป๊บนึง ฮิวหน่อยน้องฮิวหน่อยอย่าตีอย่าตีฮิวพอ เอา rebuff ไปบอกให้ฮิว rebuff กูฮิวไป ใครชนอยู่นะ แอดชนอยู่นะครับหลบหลบหลบ ก็มีปั๊มมีอะไรนะ แล้วก็แบบคีย์ลัด skill ก็เป็น QE 1 2 3 4 แล้วก็มี swift skill นะ ผมว่าก็บาร์16 skill ก็กำลังดีนะกำลังดีแต่ว่า อันนี้มันเป็นแค่แบบ มันเป็นแค่ high priest อะมันยังไม่ได้ถึงกับคลาสที่แบบ skill AOE เวอร์นะ wizard เขายังไล่แบบไฟบงไฟโบใช่ปะดูเลยไฟโบไฟโบอยู่นั่นแหละตีธรรมดาแล้วก็ไล่ skill ไฟโบลงไป เนี่ยดู มันเจอใช่แล้วเฮ้ย Meteor อ่ะนั่น Meteor ปะ เหมือนจะ Meteor เลย ผมเหมือนเห็น Meteor โอ้แต่ที่ skill บอสมันหนักขนาดนั้นเลยวะ mana หมดนะ mana หมดนะ อ๋อเพราะ stamina ครับ คือ มีเรื่องของ stamina เนี่ยผมไม่รู้ว่าหลอดสีเหลืองมันคืออะไรนะ คือหลอดสีน้ำเงินสีเขียวนี่คือเลือดแน่ๆล่ะ สีน้ำเงินเนี่ยน่าจะเป็นSP นะครับ เอ้ยนายตาย ชุบไหมมีชุบไหมวิ่งไปชุบหน่อยพระชุบยังไง พระชุบชุบไหนก่อนไหนตาโอ้โหนี่มึงไม่คอกันเลยนะ มึงมีชุบแต่มึงไม่ใช้นะโดนด่าแล้วนะ ชุบยังไม่ชุบอีกยังตีอยู่เนี่ยพระแสงนะครับอันนี้เขาเรียกพระแสง ไม่ buff ไม่ heal กูตีอย่างเดียว buff กูเองแล้วตีเอาไม่โดดด้วยครับ มีกระโดดตีด้วยนะครับ ยังไม่ได้นะยังไม่ชุบ Knight อีกโอ้โหแม่ง cutscene มาตรงนี้แล้วมันยังไม่ชุบ Knight อีกนะ <laughs> อ๋อไม่ต้องมีอีแบกเองน้องอย่างนี้ ผ่านดันแล้วนี่เด็ก เราดูอะไรตอนนี้เราเป็น ranger ครับ ยังคลาสแรกอยู่เลยครับมี trap ด้วยนะ มีเล่น trap ด้วยนะครับแต่มึงเอา Arrow Shower กับ Double คือตีธรรมดาอย่างเดียวว่างั้นเปิด auto ตีธรรมดา ลองดู skill เด็กหน่อยครับโอ้ โหหลบไงอะพ่อ แต่ stamina หมดแล้วนะ ไม่รู้หลอดเหลืองๆคืออะไรนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น dash stamina dash ชัวร์ๆตีใครวะนะเล่นเป็นไหมนะ อ๋อมันน่าจะเป็นเกาะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเกาะคือมีหลอดเหลืองนี่น่าจะเป็นเคลลี่แน่เลยว่ะ อาจจะเป็นเคลลี่นะไม่รู้เหมือนกันคืออะไร แต่ skill บอสแม่งโห เวอร์จัด เวอร์จัดบอกเลยเวอร์จัด ผมว่าต้องพึ่งพาเยอะๆ <laughs> นี่ตีเหลือ4แล้วนะครับคือ Knight ออกไปแล้วนะครับเพราะว่าไม่ชุบนะครับ Knight บอกไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว ยังไม่เห็นใครตายเลยวะ อยากดูว่าตอนตายเป็นไง แต่บอสก็ไม่ได้ถือว่าโหดนะครับคือยิงเดี๋ยวกูเห็นยิงที่เท่าไหร่นะ ยิงทีละ10 20เหรอ อันนี้ก็ dev น่าจะเป็น dev เล่นนะครับคือ โชว์ gameplay เฉยๆอะมันเล่นไม่เป็นอะ dev เล่นเกมไม่เป็นอยู่แล้ว อะไรวะเนี่ยเงาอะไรวะเนี่ย มีเรือมีอะไรนี่น่าจะอยู่ข้างๆเมืองอินลูดครับคือลงดันเด็กข้างเมืองอินลูดนะ ก็ ผมว่ามันเปิดมิติใหม่ดีนะครับสำหรับRO 2.0 เนี่ย มัน จะพูดยังไงเดียมันข้าม RO ไปเนาะเหมือนเราเคยเล่น RO ในเวอร์ชันก่อนๆมันก็จะมีความแบบ กลิ่นของ PC อ่ะนึกออกปะเป็นแบบภาพแบบ 2.0 3.0 แต่ว่าอันนี้มันเปิดมาเป็นแบบ Open World เลยอ่ะ ก็ movement ต่างๆมันผมว่าใครชอบก็ชอบเลยอ่ะใครไม่ชอบนี่ก็อาจจะไม่ชอบไปเลยครับเพราะว่าผมคิดว่า พอเราใช้ movement กับเกมเยอะๆครับ RO เนี่ย มันเป็นเกมที่ คนที่มีอายุระดับหนึ่งอ่ะเล่นกันมากขึ้นแล้วครับเพราะว่าเราไม่ได้เล่นมาตั้งแต่เด็กเนาะเราลองเล่นมาตอนโตเนาะเดี๋ยวลองดูอีกอันหนึ่งนะครับ ผมมีตัวอย่างอีกอันหนึ่งที่ผมไปโหลดมาอันนี้ก็จะเป็นแบบ gameplay ในเมืองครับที่โชว์ gameplay ในเมืองซึ่งก็ความ RO ครับใครเล่น RO ก็รู้ว่ามันไปนั่งมันมี skill แบบที่ไปนั่งแบบบนเสาบนกิ่งไม้ได้นะซึ่งผมมองว่า scale map มันก็ไม่ใช่เล่นๆน่ะผมบอกเลย อันนี้แบบ scale map ไม่ใช่กากๆอ่ะคือใหญ่มากแล้วก็แบบ คือจริงๆอยากอีกอย่างที่ผมอยากเห็นนะคือเรื่องของ guild war นะครับ แต่ว่าเราก็ยังไม่ค่อยเห็นนะ แต่ว่าคิดว่าถ้ามีก็น่าจะหนักอยู่ครับอันนี้เอ้ย การแชทคุยกันเรามีมือถือแล้วนะ เราเปิดแชทคุยกันผ่านมือถือนะ เวลาเราแบบนี่ เวลาเราแชทกันนี่คือเราหยิบมือถือขึ้นมานะเว้ย นี่ดู ควักขึ้นมา กดแชทปุ๊บหยิบมือถือไฮโซว่ะ ลูกเล่นเขามีกิมมิคครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ สุ่มกาชาเหรอ ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นสุ่มกาชาว่ะ อันไหนลองสุ่มเนี่ยได้อะไร แลกเหรียญกาชามา ได้เหรียญกาชามาแล้ว ยังไงต่อ ชัวร์นี่กาชา นี่กาชา ตู้กาชาแม่งน่ารักมากอะ <laughs> ตู้เบลเลอร์พี่ชาย เอาเปิดได้ยัง อันนี้จะเปิดได้ยัง นานยังวะ นี่เปิดได้ยัง อันนี้เปิดอ่ะเปิดยัง อ๋อ นี่ไงเนี่ย เอามาเปิดกาชา ใช้หินไปเปิด 11 ลูก ปึ๊ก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  ลูกกาชาไหลลงมา แล้วได้อะไรอ่ะ ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นขยะว่ะ มันเป็นเม็ดที่ผมแบบคุ้นหน้าคุ้นตา แต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นขยะนะ แต่มันน่าจะเป็นตู้กาชาแหละที่ผมเดาอ่ะ เหมือนยังไม่ได้ทำแฟร์อ่ะ เพราะทำแฟร์ต้องโชว์ละ <laughs> ได้อะไรมา ได้อะไรเนี่ยได้ลูกกาชามาครับ ในอันนี้ได้ลูกกาชามา แต่ไม่รู้ว่าไม่เปิดให้ดูอ่ะ ไม่เปิดกาชาให้ดูนะครับ เรายังไม่เห็นแบบ <coughs> ชุดแฟชั่นหรือว่าอะไรที่แบบเป็นแฟชั่นในนี้เลยนะ เรามาลองแคลกกันดูนะครับ ยังมีลุงตีบวกนะครับ ทุกคน สิ่งนั้นตรงนั้น นั่นคือลุงตีบวกนะครับ ลุงโฮในเวอร์ชั่นที่หนุ่มขึ้นนะครับ เย้ การตีบวกกลับมาอีกแล้ว ลุงตีบวกอะมองข้ามไปเลยนะครับ มองข้ามไปที่ลุงตีบวก เอ้ย เดี๋ยว ขอดูอันนี้นิดนึง ไหนดูมีอะไรบ้าง เปิดกระเป๋า เปิดช่อง skill มาดิ มีอะไรบ้าง ไหนดูดิ มีกิลนะครับ มีปาร์ตี้ ถ้าผมเดา มีสมุด แล้วก็มีการแต่งตัว อันนี้น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยง map เป๋า อันนั้นน่าจะเป็น Battle Pass แล้วก็น่าจะมีแต่งตัวให้สัตว์เลี้ยงด้วยว่ะ ดูจากตรงนี้นะ แต่ผมอ่านภาษาจีนไม่ออกเหมือนกันนะครับ สมุดสัตว์เลี้ยง แล้วก็อีเวนต์ สมุดบันทึกภาพ แต่มีกิลนะ มีกิลนะ นั่นหมายความว่าแบบเราอาจจะได้เห็น guild war นะครับ แต่ว่าตัวอย่างมันยังไม่มีโผล่มานะครับ ไหนลองดูตอนนี้ถ่ายรูป ทำอะไร so I close down start the book 2 คือ นี่ คอริเนตนะครับ Devil Wing นะครับ หมวก Devil นะครับ คือเป็นหมวกแบบของพวกบอส หมวกบาโฟนะครับ มีหมวกบาโฟ ถ้านั่งแบบ เฮ้ย ถ้านั่งแต่ละอาชีพเหมือนกันปะ เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าดูลูกเล่นอะเยอะนะครับ หมายถึงว่าใครที่เป็นแบบเป็นสายถ่ายรูปแบบผมว่าน่าจะชอบนะครับ คือเปิดโลกใหม่แล้วก็น่าจะได้เก็บบรรยากาศกับเพื่อนเยอะมากอะอุ๊ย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  เดี๋ยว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 มองข้ามตรงนี้ไปเลยครับ <laughs> เรามองข้ามการจับมือครับ มองที่ทางซ้ายครับ ห่างตาซ้ายเลี้ยวไป อุ๊ย เหยียดแม่ตี โอ้ เฟล เฟล อัตตะ เฟล เฟล เหี้ยนั่นแตกสอง โอ้ แตก โอ้โห คืออันนี้เขาเรียกว่าแบบ spoil นะครับ ข้างหลังนะ ไอ้พีทเลิกอะ อ๋อ มีวิ่งด้วยนะ มีโหมดเดิน โหมดวิ่ง อันนี้ถ่ายรูปหมู่ คือผมยังไม่เห็นใครใส่ชุดแฟชั่นเลย มันยังเป็นชุดประจำอาชีพอยู่นะครับ นี่เป็นโหมดถ่ายรูปนะ แล้วไอ้หมานี่คืออะไรวะ ถ่ายรูปดีนะ อันนี้คือ นอกเมือง น่าจะเป็น ที่ไหนเนี่ย When how I know someone waiting for me tank โอ้โห คือการจะมาหา NPC ทำ quest นี่น่าจะเหนื่อยนะครับ ผมไม่รู้ว่า quest นี่มันยังสามารถ track แบบ auto run ได้หรือเปล่า <laughs> ถ้ากดแบบกดมือนี่ใครเล่นหลายตัวนี่กรี๊ดนะครับ ที่นี่ที่ไหนวะ ช่วงไหนโอ้ตกตายตกนี่แตกนะเนี่ย ดูทรงละ กิฟเฟนเหรอ มีคริสตัลแบบนั้นน่าจะเป็นกิฟเฟนนะครับ มีดาวตกด้วย คือ โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ น่าสนใจนะครับ หอดาวเนี่ยน่าจะกิฟเฟนว่ะ น่าจะกิฟเฟนนะ มาทำอะไร อ้าว จบแล้ว ตรงนั้นจบเร็วจังอะ เฮ้ย แล้วไง just go jump and start ไม่รู้แตกหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้แตกหรือเปล่านะ อ๋อ นี่คือเดิน quest ครับ โอ้ my god แจ๊ด ที่นี่คือน่าจะกิฟเฟนนะครับ แล้วก็ นั่นคือกาชาหรือเปล่า คนที่เปิดกาชา เป็นสีอย่างนั้นก็คือเกลือนะครับ <laughs> คุ้นๆว่ากาชาเนี่ยกาชาดาวตกนั่นของอะไรวะเกนชินปะวะ <laughs> แต่มีสีแบบสีทอง มีสีฟ้า <laughs> ไอ้พวกสีทองก็คือแบบมีคนเปิดได้กาชาดีๆนะครับแต่ลูกเล่นเยอะนะ ลูกเล่นเยอะใช้ได้นะใช้ได้ผมมองว่า ใช้ได้เลยอ่ะ น่าเล่นเลยอะครับ น่าเล่นเลยแต่ว่า ผมคิดว่าถ้าเล่นแบบสบายๆนะ น่าจะเล่นได้เรื่อยๆเลยครับ แต่ก็อย่างที่บอกว่าเรายังไม่เห็นกาชานะครับ ก็ต้องมารอดูตัวอย่างต่อไปกันของ RO 2.0 นะครับสำหรับใครที่ สนใจก็ติดตามมันได้ เดี๋ยวผมทิ้งข้อมูลไว้ให้ในใต้คลิปแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามแบงค์ด้วยนะครับ แล้วเราจะได้เจอกันใน RO 2.0 นะครับ หวังว่า น่าจะได้ไปทำกิลที่นู่นมั้งครับก็เดี๋ยวใครอยากทำกิลอยากอยู่ในกิลหรือว่าแบบเล่นด้วยกันก็เต็มตัวไว้ได้นะครับก็ติดตามช่องไว้ได้น่าจะไม่พลาดอยู่แล้วครับสำหรับสาย RO อย่างเราๆนะครับน่ารักดีน่ารักดีผมว่าเวอร์ชันนี้เอ้ยมีแมวด้วยครับ เดี๋ยวมีแมวนั่นหมายความว่าน่าจะมีอาชีพโดแรมนะครับน่าจะมีอาชีพโดแรมแต่ว่ากลิ่นหลายๆอย่างเนี่ยผมก็ คือคล้ายๆกับ Eternal นะครับแต่เหมือนกับเราเปลี่ยนบรรยากาศใหม่อะทุกคนแล้วผมมองว่านี่เป็นการเริ่มต้นแบบ ถ้าคุณมีเพื่อนเล่นอ่ะมันเป็นการเริ่มต้นที่น่าจะสนุกมากๆเลยครับปาร์ตี้6คนเราก็มีกิลมีอะไรมี raid dungeon นะครับแล้วก็ คอนเทนต์ guild war เรายังไม่เห็นนะคอนเทนต์ PVP เรายังไม่เห็นแต่ผมคิดว่า ก็น่าสนใจน่าสนใจดีครับกับเกมนี้รอดูแล้วกันว่าตัวอย่างต่อไปที่เขาจะปล่อยมามันจะเป็นเรื่องของแฟชั่นหรือว่าคอนเทนต์เรื่องของ guild war นะครับเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากบ๊ายบายสวัสดีครับ
Baby, you and I were born to. Your empty words and countless lies never left me satisfied.